มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านสำหรับวันนี้มีฟุตบอลศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมาฝากพี่ๆสองคู่อย่างเช่นเคยคู่แรกเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าเราไปออกสตาร์ทกันที่เวลาตีสองดอร์ทมุนด์ครับเจอกับในทางด้านของอุสซานอุนไดและต้องบอกได้เลยครับว่าอุสซานอุนไดนะฮะณเวลานี้ครับต้องบอกว่าถ้าเจอกับในทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็น่าจะสุดมัน และต้องบอกได้เลยว่าดอร์ทมุนด์วันนี้จะอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนในทางด้านของอุสซานอุนไดครับจะอยู่ในรูปเกม ห้า สาม สอง ครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าอุสซานอุนไดเนี่ยตกรอบไปแล้ว นะฮะทีนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสำหรับในด้านของเสือเหลืองครับวันนี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพราะว่าเก็บได้แค่สี่คะแนนนะครับหรือไม่ก็เสมอก็จะเข้ารอบละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเสือเหลืองวันนี้ยังไงก็ผ่านในทางด้านของวุฒานอุนไดยึดใจแล้วกันครับนะฮะให้มองในทางด้านของดอร์ทมุนด์ไปครับว่าจะคว้าชัยเหนือในทางด้านของวุฒานอุนไดนะครับและคู่ต่อไปเนี่ยเป็นในทางด้านของอินเตอร์เวลา แปดนาฬิกายามเช้าครับ อินเตอร์มิลานครับต้องพบเจอกับในทางด้านของริเวอร์เพลทริเวอร์เพลทเนี่ยอยู่ในอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม F นะฮะแล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยจัดอยู่ในอันดับที่สองคู่นี้เนี่ยโคจรมาเจอกันเนี่ยต้องบอกว่ารุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าริเวอร์เพลทเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องรูปเกมเนี่ยเดิน press ดี และก็ตัวผู้เล่นขยับดีหาพื้นที่ได้ดีครับ ส่วนในด้านของอินเตอร์เนี่ยมีการผู้เล่นเนี่ยที่ได้รับอาการบาดเจ็บด้วยและแต่แต่วันนี้ยังมีศูนย์หน้านะฮะก็ใช้หน้าเป้าเนี่ยใช้ในด้านของเราตาโลมาร์ติเนสพอได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลังอินเตอร์ยังคงแน่น แต่ถ้าเทียบกับในเรียวเพจเรียวเพจแม่งเดินบู๊ไงนะแต่โดยส่วนตัวผมผมมองว่าอินเตอร์มิลานวันนี้น่าจะผ่านได้ครับ และต้องบอกได้เลยครับว่า สองตัวที่ชี้ชัดให้ นะฮะมีโอกาสที่จะเต็มกระบุง มีโอกาสที่จะจังหนับครับเพราะฉะนั้นครับเราบรรดาพี่ๆทั้งหลายครับใครที่ยังไม่ได้ไปเห็น signature ตัวอื่นในโกดังนะฮะให้ไปที่ แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไป นะครับต้องบอกว่าชุดโครงการเรามีให้รวมไปถึง signature ตัวอื่นครับเราจัดให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเจอกันเดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะฮะท้ายคลิปแล้วเจอกันสวัสดีครับ